นี่คือช่องแคบมะละกาที่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้สิงคโปร์ร่ำรวย โดยช่องแคบนี้มีความยาวชายฝั่ง หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ในดินแดนของมาเลเซีย อีก เจ็ดร้อย กิโลเมตร ตามแนวชายฝั่งอินโดนีเซีย และเพียง ยี่สิบสี่ กิโลเมตร ตามแนวชายฝั่งสิงคโปร์ แล้วทำไมประเทศเล็กๆแห่งนี้ ถึงสร้างเงินจากช่องแคบนี้มากที่สุด คุณอาจจะคิดว่าเรือที่ผ่านช่องแคบมะละกานั้นต้องเสียค่าผ่านแดนไปยังมาเลเซีย อินโดนีเซีย หรือสิงคโปร์ เช่นเดียวกับคลองปานามา แต่ช่องแคบมะละกานั้นมีช่องทางเดินเรือระหว่างประเทศ ดังนั้นเรือสามารถผ่านได้ โดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเหล่านี้ แล้วสิงคโปร์ทำเงินจากช่องแคบนี้ได้อย่างไร สิงคโปร์ได้สร้างท่าเรือระดับโลก ที่เรือจะได้รับการซ่อมบำรุง เติมน้ำมัน โหลดและขนถ่ายสินค้า และสามารถเทียบท่าได้อย่างรวดเร็ว ในด้านของมาเลเซียและอินโดนีเซีย ก็ทำเงินจากช่องแคบนี้เช่นกัน ในบางจุดช่องแคบจะมีความกว้างเพียง สองจุดแปด กิโลเมตร ซึ่งมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดอุบัติเหตุ เพราะเหตุนี้มาเลเซียและอินโดนีเซียต้องให้เรือขนาดใหญ่ จ้างกัปตันท้องถิ่น หรือไกด์เรือผู้เชี่ยวชาญ ที่ช่วยให้ข้ามช่องแคบอย่างปลอดภัย โดยคิดค่าบริการ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ต่อเรือหนึ่งลำ ในท้ายที่สุดอินโดนีเซียรับรายได้ประมาณ สามพัน ล้านเหรียญสหรัฐ มาเลเซีย เจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ และสิงคโปร์ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ